ว่าน่าจะต้องได้ใส่เสื้อหนาวแล้วคืน เลย ทุกงาน
สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วนะครับ ผมเอมมี่ป่ะเที่ยวเหอะนะครับ รอบนี้เราออกมาออกทริปกันที่เชียงรายนะครับ หนีฝุ่นมาเชียงรายก็ปลอดโปร่งอยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ยเราเพิ่งมาถึงนะครับ มาลงที่สนามบินแม่ฟ้าหลวง ตอนนี้ก็จองรถที่เอ้ยเรียกอะไรรับรถกันรถเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดี๋ยวรอรับตรวจสอบอะไรกัน ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกินหาข้าวกินกันก่อนโอเคครับ กินข้าวกันดีกว่า นี่ครับนี่เช่ารุ่นนี้ครับ นี่อ่าดูเลขทะเบียนก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปซื้อหวยแปดศูนย์สี่หกครับทะเบียน
แน่นอน แปดสี่เปล่า
แปดสี่ครับ นี่ข้างหลังที่เก็บกว้างขวางนะครับรุ่นนี้นั่งกันสบายนะครับ มาถึงแล้วครับ ร้านอาหารเราเลือกที่จะกินข้าวแกงนะครับ ร้านอยู่ตรงหอนาฬิกานะครับนู่นเนี่ยมีเต็มเลยครับ ร้านอาหารเพียบเลยนะครับ คนเยอะทุกร้านช่วงเที่ยงพอดีพี่ออสอยากกินข้าวแกงครับเพียบเลยครับเลือกไม่ถูกเลยไปครับ กินข้าวดีกว่า นี่แหละครับข้าวแกงข้าวแกงที่เรากินเมื่อกี้นะครับ นี่ข้าวแกงอาหารไทยเพชรบุรีครับนี่บ้านเดียวกับผมด้วยอุดหนุนซะหน่อย อร่อยครับรสเด็ดมีฮังเลด้วย นุ่มๆเลย
งานถนัดเขาเลย ทุกงาน
ของอร่อยจ้า
อืม เราไหว้พระธาตุดอยตุงกันก่อนเข้าที่พักนะคะ ไปเลย
ครับเรามาถึงแล้วครับพระธาตุดอยตุงนี่นะครับ ทีมงานของเราเหมือนเดิมนะครับพี่ออสพี่ส้มและคุณนายน้องเดือนนะครับ
ไปเที่ยวเหอะเอ้ยป้าเที่ยวเหอะ
ป่ะเที่ยวเหอะครับ อากาศเย็นอยู่ครับสวยนะครับ แต่ผมว่าวัดทางเหนือก็เกือบสวยกันหมดนะครับ ศิลปะเขาแบบว่า งามนะครับ นี่ พระธาตุครับพระธาตุนี่คู่กันด้วย
สวยเนาะ
อืมสวยครับ
เหมือนเขากำลังจะต่อเติมทำอะไรตรงนี้อยู่นะ น่าจะเปลี่ยนหลังคา
ก็ทำบุญดิ ยื่นออกไป ไหว้พระก่อน ไหว้พระเสร็จก็มาเดินวนรอบพระธาตุนะครับ เมื่อกี้พี่เขาบอก วนกันไปครับสามรอบ มาถึงแล้วนะครับผาฮี้ จะมีป้ายใหญ่ๆ ผาฮี้สีดำนะครับเลี้ยวลงมา มันจะเป็นที่จอดรถนะครับนี่เราก็เข้ามาจอดรถตรงนี้แล้วพี่เขาก็ ที่พักที่เราพักนะครับ จำชื่อไม่ได้เดี๋ยวไปบอกทีเขาจะมีรถมารับให้เราตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราก็มาจอดรถนี่แล้วก็มารับ ไปครับไปที่พักกันดีกว่า ถึงแล้วนะครับที่พัก พี่เขาขับมานิดเดียวเอง ที่พักนะครับพี่เขาบอกชื่อเซเลบนะครับนี่ โอ้โหน่ารักนี่
ลื่นนะเนี่ยผมกลัวลื่น
โอ้ Celeb house ผาบ้านผาฮี้นะครับ นี่นะครับ
อากาศมันแปรปรวน
อู้ เลิศอะแก โอ้โห แจ่มว้าวมากเลยครับ
เรามาลุ้นหมอกกันพรุ่งนี้นะครับ
อือหือดูนี่
จ้า
ไปครับดูที่พักกัน นี่โอ
อุ้ย้วิวสุดยอดัอ่ะ
น่าร ก
ห้องน้ำก็เลิศนะจ๊ะ
ห้องน้ำกว้างขวางครับ นี่ ที่อาบน้ำครับนี่ ปิดม่านซะหน่อย
นี่
นี่นะครับมีเตียง
โอ้โห วิว
วิวดีงามครับ
โหดีงามมาก
คนเลือกเนี่ยครับ ไม่ผิดหวังครับ
อันนี้คือชั้นล่างนะ คือหลังเนี้ยจะนอนได้สี่คน อันนี้คือให้พี่ออสกับพี่ส้มนอน แล้วก็ ด้านบนคุณเอมมี่ขึ้นไปเลยค่ะ
เรานอนกันข้างบนนะครับ ทาดา นี่โอ้ นึกว่าอยู่เมืองนอกเปิดตู้หน่อยค่ะ เขาน่าจะเปิดไปแล้วนะ
อ้าว เลื่อนผิดค่ะ
ดันออกไป ดันออกไป
<laughs> เขินเลยค่ะ เลื่อนผิด โอ้
โอ้ย
ย คืนนี้นะครับ เราจะดื่มด่ำ แอลกอฮอล์กันตรงนี้ เฮ้ย สุดยอดอ่ะ แล้วก็หนาวแล้วด้วยนะตอนเนี้ย
หมอกมาแล้วครับ
คิดว่าน่าจะต้องได้ใส่เสื้อหนาวนะคืนเนี้ย
ใช่
แค่นี้ก็เย็นแล้วอะ
หนาวแน่
นี่ยังไม่ห้าโมงเลยนะ
ได้
เฮ้ย แต่ข้างบนมีห้องน้ำด้วย เออ เราลืมบอก
อ้าวแจ๋วเลยดิ
แจ๋วดิ
ไม่ต้องลงไปข้างล่าง
ใช่ สำหรับ คนอย่างเราสายดื่มนะคะ ในมีห้องน้ำด้านบนนะคะ
ห้องน้ำเล็กๆน่ารัก
เล็กๆ ไม่ต้องลงไปข้างล่างนะคะ
อ๋อ ฉี่อย่างเดียว
ใช่แล้ว อาบน้ำก็คือด้านล่าง เฮ้ย สวยว่ะ
มีพัดลมให้นะครับข้างบนอุ้ยน่ารักเนี่ยดูดิ
บอกเลยแนะนำ เขาเพิ่งเปิดมาได้แค่ไม่นานเองนะที่เนี่ยบอกเลย นอกจากวิวจะอลังการแล้วนะคะ นี่ดู กับข้าวมื้อเย็นของเรา ราคาที่พักเมื่อกี้ได้ลืมบอกนะ สี่พันห้าร้อย บาท พักได้สี่ท่านนะคะ แล้วก็รวมอาหารเย็นด้วยเนี่ยดูดิ เป็น อาหาร ของทางนี้นะคะ ทางเหนือนะ น่ากินมากเลยอะ ซูมใกล้ๆดูดิโอ้ย แล้วเราก็สั่งหมูกระทะมาเพิ่มนะคะ เพียบเลยอ่ะ นี่ แล้วเดี๋ยวนั่งกินกันวิวนี้เลย
สวัสดี ครับ เช้านี้ที่ผาฮี Celeb house สวยงามมากครับ ดูวิวก่อน
อื้อหือ
เป็นไง
เขาสลับซับซ้อนเลยอ่ะ
เดี๋ยวเราก็จะมาทำกันนะครับ แก้วช็อตก็มีครับ เดี๋ยวเล่นก่อนสักเป๊กสองเป๊ก
<laughs> แจกชาก่อนดีกว่า ชิมชาก่อน ชาก็ขึ้นชื่ออยู่ที่เนี้ย
ใช่ ใช่ครับ
นะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะดริปกาแฟกินกัน
มาครับ ได้เวลาเป็นเด็กฮิปสเตอร์ทำกาแฟนะครับ จะได้มีโอกาสทำปีละหนึ่งครั้ง
เสื้อก็ไม่ใส่
มันก็ไม่เห็นหนาวเลยครับ แค่สิบกว่าองศาเฉยๆ
โอ้โห
อันนี้ของกาแฟของที่นี่เลยนะครับ เม็ดกาแฟ หอมหอมอะ
ของดีอยู่ เขาปลูกเองอะไรเองอะที่เนี่ย
เคลียร์ๆไป
พอก่อนไหมคะ
เอาเพลิน
พี่ส้มเขาไม่กินไง
อืมหอม
หอม นี่อาหารเช้าเรามาแล้ว โอ้โห ดูดิ ข้าวต้ม ไข่ นี่จุกๆเลยไข่ดูดิ ผลไม้ น้ำส้ม นี่ แล้วดูวิว นี
เอาเฮ้ยเดี๋ยวนี้มีปากท่อ่แล้วนี่หว่า นั่นน่ะ
แล้วก็มีคนโชว์แมนอยู่ตรงนี้นะครับ อ๋อ handsome handsome ไม่หนาว
เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้เวลานกขมิ้นย้ายรังแล้วนะครับ เราก็จะไปที่พักกันอีกที่มึงนะครับ โอเคครับ บ๊ายบายครับ นี่ชมวิวก่อนแป๊บ นี่ นี่ สวยอยู่นะ เมฆมาแล้วด้วย บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ Subscribe